สวัสดีครับนักเรียนนะต่อจากคาบที่แล้วนะครับคาบที่แล้วเนี่ยเราหาข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็คือสัมประสิทธิ์ ของพิสัยกับสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ ดังนั้นคาบนี้เราจะมาดู สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้วก็สัมประสิทธิ์ของ การแปรผันนะครับอ่ามาดูอีกสองอัน อันนี้ข้อที่สามเนี่ยนะครับ อ่า สูตรของสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับจำได้ไหม ก็คือตัวนี้นะครับ เราต้องหาอะไร อ่า ซี เอ็ม ดี นะครับ ซี เอ็ม ดี จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับหารด้วย ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับเราต้องหาอะไรก่อน เราต้องหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาก่อน หาจากอะไรครับก็เอาค่าทั้งหมดมาบวกกัน นะครับค่าทั้งหมดมาบวกกัน ก็จะได้เท่าไหร่ครับ อ่าแปดสิบเจ็ด บวกหกสิบแปดบวก ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวสุดท้ายเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบสอง หารด้วยอะไรครับหารด้วยจำนวนของข้อมูลก็คือ สิบเจ็ดอันนี้นะครับอันนี้เราหาของผู้ชายก่อน หาของผู้ชาย อ่าให้นักเรียนนะครับ หามานะคิดเลขมานะครับบวกกันรวมกันแล้วได้เท่าไหร่ นะครับอ่าลองดูให้เวลาสักนิดนึงนะครับ อ่านะครับ หามาบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ อ่ะอย่างนี้นะครับถ้าคิดเลขมาได้ถูกต้องนะครับคิดเลขมาได้ถูกต้องเนี่ย ค่าที่ได้นะครับค่าที่ได้เนี่ย จะได้ แปดสิบสองนะครับสำหรับค่าเฉลี่ย นะนักเรียนลองคิดเลขดูนะครับว่าได้ตรงกับ ค่าที่ได้ไหมนะ คราวนี้อันต่อมานะครับเราจะต้องหาอะไรอีกหนึ่งค่า สูตรที่เราใช้สองค่าคือค่าเฉลี่ยกับ เอ็ม ดี เราได้ค่าเฉลี่ยแล้วเราต้องมาหา เอ็ม ดี ก่อน นะครับหา เอ็ม ดี สูตร เอ็ม ดี จำได้ไหมครับสูตรจำได้ไหม สูตรก็คืออะไรครับ ผลรวมของ i เท่ากับหนึ่งไปจนถึง n นะครับโดยที่มันค่าสมบูรณ์ของ xi ลบ x bar หารด้วยนะครับหารด้วย n ก็คือจำนวนของข้อมูล นะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไร มันก็คือค่าสัมบูรณ์นะครับของค่าแต่ละค่า ตัวแรกก็คือ แปดสิบเจ็ด ลบเท่าไหร่ครับ ค่าเฉลี่ยคือ แปดสิบสอง บวกกับ หกสิบแปด นะครับ ลบ แปดสิบสอง อ่า คิดไปเรื่อยๆจนครบ ตัวที่ สิบเจ็ด ก็คืออะไรครับ เจ็ดสิบสอง ลบ แปดสิบสอง หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย สิบเจ็ด เพราะว่ามี สิบเจ็ด ข้อมูลอ่าถ้าเราคิดเลขนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาหาผลรวมแล้วก็หารด้วย สิบเจ็ด ออกมาแล้วเนี่ย ค่าที่ได้นะครับนะก็จะประมาณเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับ ค่าที่ได้เนี่ยก็จะเป็น เก้าจุดสองเก้า นะครับอ่าเราได้สองค่าแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะหา ซี เอ็ม ดี นะครับของผู้ชายนะครับก็คือ เอ็ม ดี หารด้วย x bar นะครับก็แทนค่าลงไปค่าเฉลี่ยของเราคือ แปดสิบสอง นะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับ เก้าจุดสองเก้า นะครับเอาลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ แปดสิบสองอ่าแปดสิบสอง หารด้วย เก้าจุดสองเก้า นะครับอ่าขออภัยขออภัยครูสลับค่าผิดนะครับนะ เก้าจุดสองเก้า ต้องอยู่ด้านบนนะมันคือ เอ็ม ดี อ่า เอ็ม ดี นะครับ เก้าจุดสองเก้า หารด้วย แปดสิบสอง นะครับอ่า เก้าจุดสองเก้า หารด้วย แปดสิบสอง นะครับได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม นะครับโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าอะไรครับสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับของผู้ชายมาแล้วนะเราก็จะต้องหาของผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับว่าของผู้หญิงมีค่าเท่าไหร่ เราก็หาเพิ่มเติมมาอันนี้เราก็จะหาของผู้ชายได้แล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องหาของผู้หญิงมาโอเคไหมครับคราวนี้ข้อสุดท้ายที่เราจะต้องหาคืออะไรครับสัมประสิทธิ์ของการแปรผันข้อที่สี่นะครับสัมประสิทธิ์ของการแปรผันสูตรก็คืออะไรครับ ซี วี เท่ากับ S ส่วน x bar อ่ะ ซี วี เท่ากับ s ส่วน x bar นะครับ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะครับ ส่วน x bar เรารู้อยู่แล้ว เราหามาจากข้อที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือ แปดสิบสอง อ่าเราไม่ต้องหาอีกรอบหนึ่งละ เก็บไว้ใช้ได้เลย แต่ที่เราจะต้องหาคืออะไรครับ หาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยในกรณีนี้นะครับ ในกรณีที่ข้อมูลเนี่ยไม่แจกแจงความถี่นะครับ ไม่แจกแจงความถี่ เราจะต้องใช้สูตรยังไงอ่านะครับนะหามาว่าในกรณีที่ไม่แจกแจงความถี่นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ สูตรว่ายังไงอ่านักเรียนจำได้ไหมครับอ่ะนะเรามาดูส่วนเบี่ยงเบนนะครับ หา s นะครับ ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นของตัวอย่างใช่ไหมครับ มันจะมีสองสูตรที่ครูเคยพาทำอ่าให้เราเลือกใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะแต่ครูจะเลือกใช้สูตรที่เป็นสูตรแรกนะครับ ก็คืออผลรวม i เท่ากับหนึ่งไปจนถึง n นะครับ แล้วก็ xi ลบ x bar นะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่งนะครับ ก็คือค่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะอันนี้เราจะต้องมาหาอะไรครับ เราก็ต้องแทนทีละค่า อันนี้ก็คือหาของผู้ชายนะครูจะหาของผู้ชาย เดี๋ยวให้นักเรียนหาของผู้หญิงนะครับ เพราะฉะนั้น s จะเท่ากับ root อะไรครับอ่ะเราก็ต้องหามาทีละอันนะครับ xi ตัวแรกก็คือเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ลบ แปดสิบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ หกสิบแปด ลบ แปดสิบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวกไปเรื่อยๆจนครบตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสอง ลบ แปดสิบสอง นะครับทั้งหมดยกกำลังสองอ่าแปดสิบสองนะครับ หารด้วย n ลบหนึ่งนะครับ n ลบหนึ่งก็คือ สิบหก นั่นเอง n มีทั้งหมด สิบเจ็ด จำนวนนะครับ เราก็ใส่เป็น สิบหก ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถเอาค่าจากตัวไหนมาคิดได้ครับ ก็คือจากข้อที่สามที่เป็น เอ็ม ดี ตัวนี้นะ ก็คือ แปดสิบเจ็ด ลบ แปดสิบสอง อ่าเหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือ ห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เอามาคิดได้นะครับ เอามาคิดได้เป็น ห้า ยกกำลังสองนะครับ บวกกับ อันนี้คือ เท่าไหร่ครับ หกสิบแปด ลบ แปดสิบสอง อ่า หกสิบแปด ลบ แปดสิบสอง นะครับ เหลือ ลบ สิบสี่ ยกกำลังสอง ซึ่งก็เอามาบวกกันให้ครบทุกจำนวนนะครับ อ่าให้นักเรียนก็ไปลอง คิดเลขดูทีละค่านะครับ ถ้า นักเรียน คิดมาแล้วนะครับ ค่าที่ได้นะค่าที่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันก็บางคนอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ บางคนอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อย นะ ค่าที่ได้นะครับ ก็คือ ถ้าถอดรูทออกมาคำนวณค่าออกมาแล้วนะครับ ค่า s เนี่ย มีค่าประมาณ สิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ ได้มาแล้วนะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ของเรานะครับ เราก็มาแทนกับสูตร นะครับ นะตัวนี้ก็คือ ซี วี นะครับ วงเล็บของผู้ชายเนี่ยนะครับ ก็คือ s ส่วน x bar เพราะฉะนั้น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราก็คือ สิบสองจุด ศูนย์แปด หารด้วยค่าเฉลี่ยก็คือ แปดสิบสอง นะครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมนะครับ ทศนิยมก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เจ็ด นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค เราได้มาครบทุกค่าแล้วนะครับ ได้มาครบทุกค่า อ่าก็ อ่ะ นะครับ ไอเนี้ย ก็คือ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ที่เราหามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็น ผู้หญิงนะ เมื่อกี้เราหามา อันนี้คือข้อที่สี่ใช่ไหมครับ ก็จะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เจ็ด นะครับ ข้อที่สามเนี่ยเราหามาแล้วประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเมื่อสักครู่ได้เท่าไหร่ นะ เดี๋ยวครูดูนิดหนึ่งอ่ะ เมื่อสักครู่เราได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเราได้ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้น นะครับ ให้นักเรียนมาเขียนสรุป แบบนี้ นะครับ ให้นักเรียนหามาทั้ง สี่ข้อของผู้หญิง อ่า ครูหาของผู้ชายมาแล้ว นักเรียนหาของผู้หญิงมานะครับ นะ ไม่ใช่ว่าตีกรอบแบบนี้แล้วก็มาตอบเลย ไม่ใช่ นักเรียนต้องแสดงวิธีทำแบบนี้มาด้วยในการหาแต่ละค่าออกมา โอเคไหมครับ อ่ะ มีใครสงสัยตรงไหนไหม นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนทำอย่างละเอียด หามาแต่ละ หามาทีละค่านะครับ ทีละค่า ดูว่าเราจะเข้าใจที่มาที่ไปของแต่ละค่าหรือเปล่านะครับ เป็นการทบทวนไปด้วยในตัว นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ